คำว่างานในไร่ได้โอกาส ก็เข้าเมืองมิได้ขาดตามวันหยุด บางวันค้างอ้างแรมไม่มีรุด นอนกับบุตรคุยกับอ้อยปล่อยอารมณ์ วันหนึ่งแดงขอให้พาไปเที่ยว ตลาดนัดกราวเกรียวเสียงขรม มีส้มสุกลูกไม้ขายอุดม ทั้งได้ชมภูมิฐานลานพระเมรุ สองหลานป้าดำพาไปขึ้นรถ ไม่เหมือนเที่ยวในชนบทแบบเดินเล่น ซึ่งดำรงสันทัดอย่างจัดเจนมานั่งขดรถตระเวนอึดอัดใจ แดงว่านั่งรถอย่างนี้ดีไหมพ่อ เหมือนวิ่งฮ่อจากหัวสุดหางไร่ แดงกับพ่อลองวิ่งเล่นจะเป็นไร ปล่อยให้รถพาป้าไปแต่คนเดียว อ้อยว่าอะอะไรจะให้ป้า รถเขาพาไปไหนไหนแดงไม่เหลียว ที่ว่ารักป้าเหมือนแม่แน่แท้เทียว คงโป๊ปดรถเลี้ยวให้หลงรัก แดงว่าเปล่าครับคุณป้าอย่าหลงผิด แดงจะวิ่งตามติดติดไม่หน่วงหนัก คำว่าแดงเป็นเด็กยังเล็กนัก จึงหาญหักจะวิ่งแซงแข่งกับรถ ถึงมีสิทธิ์ขืนใช้สิทธิ์ผิดเทศะ กลายเป็นวิ่งเกะกะเกินกำหนด ไม่ใช้รถอยากเดินเท้าเขาแทนทด วางเป็นกฎจราจรผ่อนตามควร แบ่งทางรถทางเท้าไม่ก้าวก่าย หากทุกฝ่ายยึดมั่นไม่ผันผวน การสัญจรสอดคล้องต้องกระบวน แต่ละส่วนสุขรวมเพราะร่วมใจ พอรถถึงท้องสนามตามประสงค์ ทั้งสามลงตากวาดตลาดใหญ่ มีของสดของแห้งเป็นแผงไป ใครต่อใครรุมซื้อเสียงอื้ออึง แดงร้องว่า นั่นฟักแฟงแตงโมนั่น จากไร่เราแทบทั้งนั้นนำมาถึง ตลาดนัดโกงราคาวางค่าตรึง ขึ้นตั้งครึ่งค่อนตัวทั่วทั้งนั้น ทำไมพ่อไม่นำมาค้าเสียเอง ปล่อยนักเลงค้ากำไรไม่ผ่อนผัน ควรจะลดค่าครองชีพรีบป้องกัน อย่าให้ทันคนยากร้องว่าของแพง ดำร้องว่าอ้าลูกแดงแผลงอีกแล้ว พวกแม่ค้าที่มาแกร่วอยู่ที่แผง เขาเหนื่อยยากลงทุนหนุนด้วยแรง ไปขนฟักแฟงผักฟักแฟงมาจากนา ต้องลงแรงแล้วต้องหาค่าขนส่ง เอามาลงเสริมทุนเป็นมูลค่า คิดกำไรบวกเข้าไปเป็นราคา ที่บอกว่าขายใช่ว่าเรียกตามใจ นี่แหละหลักการค้าถ้าวิปลาส ร้านตลาดจะต้องหยุดสุดแก้ไข เมื่องานชะงักเงินก็งัดตามกันไป จะบันดาลอย่างไรสุขไม่มี ถ้าพ่อปลูกผลขายเองเล็งผลเลิศ ทนเหนื่อยหน่อยผลเกิดเป็นเศรษฐี แต่พ่อค้าแม่ค้าที่เคยพี รถรับจ้างเห็นเมื่อกี้จะผอมโซ เหตุเพราะพ่อเห็นแต่แก่ตัวพ่อ มีพอกินแล้วไม่พออยากจะโก้ ได้ขึ้นชื่อลือว่ารวยหน่วยก้านโต แต่พุทโธ เพื่อนวอดวายเพราะตายเย็น ภาษิตจีนมีมาว่าดังนี้ คนเราเกิดมามีที่เห็นเห็น กินเท่าแมวนอนเท่าหมาน่าลำเค็ญ แต่ก็เป็นความจริงสิ่งควรจำ ที่ละโมบโลภหลงพะวงกอบ ถึงทำชอบก็เข้าเชิงเลิงถลำ ผิดวิธีสะสมทรัพย์รับระกำ บาปเพราะทำให้กลุ่มชนอลเวง อ้อยว่า แดงฟังพ่อพอกระมัง ถ้าหากยังป้าจะไขให้ตรงเผง บ้านเราอยู่ใยเปรียบอู่ที่ครื้นเครง ตัวแดงเองก็เป็นสุขสนุกสบาย หันไปดูคนรับใช้ผู้ใหญ่เด็ก งานใหญ่เล็กมีประจำทำเหลือหลาย งานทั้งบ้านป้าไม่แบก แจกกระจาย เพื่อทุกฝ่ายมีงานการหาเงิน อันความสุขเกิดเพราะงานในบ้านสับ ดำเนินดีตามลำดับรับสรรเสริญ ทุกๆคนไม่รู้ทุกข์แสนสุขเพลิน ความเจริญเนาวนานเป็นบ้านแท้ นี่เขาเข้าเค้าเราร่วมรับความสุข แม้บ้านเมืองทุกๆยุค หากเพียรแก้ กำจัดคนเห็นแก่ตัวมัวรังแก เบียดเพื่อนเพื่อนเสียจนแย่แทบย่อยยับ แดงฟังพ่อฟังป้าพาพ้นโง่ ร้องพุทโธเรื่องง่ายๆไม่ถึงกับ มุ่งวิมานเหนือแผ่นดินดิ้นหาทรัพย์ ไปไม่รอดว่าโชคอับน่าอับอาย อ้อยกับแดงเห็นแดงแจ้งจำรัส อ้อยกับดำเห็นแดงแจ้งจำรัส โสมนัสที่ผู้เยาว์เข้าถึงแก่น เมื่อเติบโตคงไม่เมาเอาแบบแปลน อันเป็นแผนมีแต่ลมจมไม่ลง อันเมืองไทยใช่ว่าไร้ซึ่งขุมทรัพย์ หากคนไทยไม่สับปรับเพียรประสงค์ ให้ประชาธิปไตยได้ยืนยง จะมั่นคงคู่หล้าชั่วฟ้าดิน